ว
นะถ้านัดไปทำงานนะต้อง
รีวิวอีโวมาดูได้อีโวอะไร
นัดต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์นะลูกตอนเช้าอ่ะไปลงปากซอย
อีโวและอีโวอะไร
ไปลงป้ายรถเมล์อ่ะ
มาดู
แล้วหนูก็นั่งเห็นป้ายรถเมล์ที่ที่เราไปนั่งตรงนั้นป้าที่แม่ไปนั่งรอรอนัดอ่ะ
มาดูกันครับ
ที่ป้าจอดมอเตอร์ไซค์เห็นป่ะ ป้ายรถเมล์ใหญ่น่ะนัดรอตรงนั้นมันจะมีรถตู้ผ่าน เขาจะเขียนว่าบางกะปิซีคอน
ว่าเกลือไหม อีโวเกลือไหม อีโวซาโฮเกลือ
อะไรลูก
ซีเอล อีโวสวีซีเอล
จ้า แม่โทรหาแม่แม่โทรหา
ตัวดีๆเด้
มึงไปถึง
ซาโฮ
นั่งมอเตอร์ไซค์ออกไปเลยออกจากบ้าน
ซาโฮมั้งโอ้โห
แม่พวกหนูหกโมงแล้ว ตีสี่ก็มีรถแล้ว
โอ้โห เฮ้ยอี อีโวจันเอ๋ยจันเจ้าไอ้ซ่า
พ่อมาทำอะไรตาโห ตัวไหนวะตาโหตัวไหนวะ
เฮ้ย ซีเอลสวีซีเอล
แม่ได้สองตัวที่มันเป็นหัวขาวใช่ไหม
โอ้โหควีนอลิซาเบธ
ได้มาตัวหนึ่ง
เฮ้ยนาโอมิไอ้ซ่า
ปล่อยไฟอ่ะพ่อไม่มีเหรอ พ่อไม่มีเหรอตาโฮอ่ะ
อีโว จันเอ๋ยจันเจ้า
จันเจ้าได้แล้ว
โอ้โห ควีนอลิซาเบธ
เฮ้ยแม่ได้ตาชนะแม่ได้มา
เฮ้ย ไดริส ตัวใหม่ๆไดริสแปลกๆด้วย
อุ้ยเหี้ยได้แล้วเจลิสเนี่ยไอ้
อีโว
อีหน้าหมีใช่ไหม สามตัวแล้ว
โอ้โหสวีทซีเอล
เออสามตัว
โอ้โหจันเจ้า
ได้อะไรวะ
โอ้โหเกลือชัดๆเพียวมะลิ <laughs> เพียวมะลิ
ไอ้เพียวไม่ได้
ดูเด้ได้อะไร โอ้โหอีโวเอโรนี่อ้วนเอโรนี่
ไหน โอ้ยแม่ไม่ได้อ่ะ
ดูเด้ว่าเกลือไหม ฮะ นาโอมิดูเด้ว่าได้ตัวใหม่ไหม ตัวใหม่ๆเด้
ได้นี่แล้วอารอน
โอ้โหเอโรนี่
ได้ยังอ่ะตัวนี้ผู้ชายอ่ะ
ดูเด้ โอ้โหจันเจ้าเหลืออีกสองอัน
อารอนอารอนเลยเนี่ย
ดูเด้ โอ้โหควีนอลิซาเบธโอ้โหเกลือชัดๆเกลือชัดๆซีเอลโอ้โห เกลือชัดๆ